50 เซนในสายวัดเมื่อเช้าไปไหนล่ะมาวัดสิ50 เซน สายวัดมาวัด50 เซน
ตกลงเอาตรงพุ่มไม้เลยใช่ไหม
รักกับเรา
เออนั่นแหละ
เห็ดเป็นเห็ดเลย
ตามใจผู้ทำ
วัดขึ้นมา50 เซนจะได้ต่อความสูง
นี่ก็ทีมงานก็เริ่มแล้ว จะผิดจะถูกก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เจอท่อน้ำหรือเปล่าเนี่ยทำไมต่อไม่ลงสักทีเนี่ย ท่อน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ย
เจอเรื่องนะ เป็นเรื่องเลยนะ อย่างค่อยเมื่อวานนี่เด้อ
มีระดับ5กับระดับ1ไหม
เออมาให้อันนึงนะ
เอามาให้แน่ระดับ1 2ระดับ 5 หนึ่ง
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่เสือไปแล้ว
ระดับ5อันหนึ่งระดับ1 2อัน
ไปไหมเขาจะไปทำงานด้วย
ก็เราไปแล้ววันนี้
โอ้ยบรรยายเสียงดังๆให้เขาได้ยินใครจะเดินก็ขยับกล้องให้ตลอดเนาะ
บอก
เอาไปสิ เดี๋ยวก็ต้องเดินทางนู้น โอ้ย ไปนั่นแหละเดี๋ยวก็เดินไปเดินมาแหละ
อ้าวที่เลยเดี๋ยววันนี้ไล่คุณมาไล่นะตัวเลยนะ
เดินผ่านกล้องเรื่อยๆให้เขาเห็นว่าเราทำงาน
ไล่คุณวันเพ็ญนะ ไล่คุณวันเพ็ญนี่ละ
เบอร์ 5 2
หาไม่เจอบอก
เขา ที่เลยมีเห็นบันนี้ละส่งให้
อัน
เบอร์ 5อันเดียว
เขาครับ
ลายใหม่มันจะอยู่ต้นต้นนี้
เอออันเดียวเบอร์ 1 2 อันพูดผิด
เบอร์ 1 2
ถามแกระบอก ถาม
ตัวเลย
พี่แอมถามแล้วแกระบอก
อ๋อเขาว่าเขายังจะโอนมาให้เพราะว่าวัน
ไป
เออเออ
ที่เท่าไหร่วันอังคารหรือเปล่าเขาจะมาโอนได้นะ
อ๋อโอเคโอเคจ้ะ
เออนั่นแหละ
อังคารหรือวันพุธนะ
อืมอืม
ที่เขาตอบมาอยู่ในอ่านให้ดู
โอเค
ตัวเลยเฮ้ยคุณวันเพ็ญน่ะมาเบิ่งให้แม่เลย
ไหนอ่ะ
คนที่นี่ละตัวเลย
นึกว่าเขาคุยกับพี่แอนแล้วเขาไม่ได้เข้าไลฟ์สดพี่แอน
ชื่อภาษาอังกฤษบอก
เออภาษาอังกฤษคุณวันเพ็ญ
เหรอ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษเมื่อวานน่ะเราพิมพ์ วันเพ็ญ
วันมาเดี๋ยวดู
เราไม่ได้แล้ว
M เอาตัว M ขึ้นมาก่อนดิ
มันไม่เข้า มันใหญ่ไปไหมมันใหญ่
วัน วัน
โอ้เราเอามาพูดว่าคนแผง
วัน
เอามาแค่อันเดียว
วันเพ็ญ
แยกกันไม่ออก
นี่ไง ใช่ไหม
แต่
นี่ไงนี่ไง
เออนั่นนะเออมี
ท่อบางมันจะเข้าท่อหนา
นี่ไง
เอาลงโพสต์มาตรงนี้
มันไม่เข้า
นี่นะ
แยกกันไม่ออก
อืมส่งอันนั้นส่ง
ยาส่งยัง
มันจะบางไหม
อันนี้ส่งอ่ะ
มันหนาบอก
ส่งแล้ว
ห้าเสียบตัวนั้น
เบอร์5เสียบ
นี่นะ
ห้าเสียบนะ
สวัสดียาชิใช่ไหมนี่นี่นะ
อืม อืม
โอ้ไม่ยากนี่อันนี้ใช่ไหมนี่
เดี๋ยว
นี่
อืม
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
ถอด
ทีนี้
ถอด
อืม
บอก
ถอดไปเลยล่ะ
อันนี้อันนี้อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวส่ง
อืม
เออนั่นแหละ
นี่
เออ
บอ
อยู่บ่
ชื่อ
ไม่บอสแต่ว่า
ต่อว่า แพ้แม่ power power อันนี้หนึ่งละวะ อันนี้หนึ่งละวะ บ่ได้หนึ่งหนึ่งสิได้สิไหน นี่เลย
นี่ไงวันเพ็ญใช่ไหม เดี๋ยว
หาเชือกมาหน่อยที่มาต่อนะ
อ๋อนี่ไงนี่ เออเออแมนแมน
ใช่
เออ
แมนแมนแมนโอเค
ไหมเออเออเออ
อืมอืมอืม
นี่ไงเอาไปเสียบสิ
แล้วทีนี้ก็ ส่งรูปมาให้พี่ ยังไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ไหม
หาโป๊ะทำให้เสียบก็ได้
ลิงก์ ถ่ายอยู่ ลิงก์เมื่อกี้น่ะ อืมมาวันนี้ก็ส่งนี่นี่เด้อนี่
ไม่เป็นไรเสียบไปก่อน
นี่นี่นี่มีวันเพ็ญนี่
มันยาว
ในลิงก์ไปกดลิงก์นะ
จ้าจ้า
ไอตรงที่เราถ่ายคลิปเมื่อกี้น่ะ
เสียบมันก็
ขยับมาเสียบมันหน่อย
อืม
แต่ไม่ต้องแกะนะพอเสียบลงไปเลยแต่ไม่ต้องแกะนะ
อืม
นั่นแหละแล้วก็มัดทีนี้
เออไป ไลน์
มัดเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
อีก ไม่ใช่ดึงเชือกไปก่อน
ตรงนี้
ไปต่อที่ไม่ออกไปหมดเลย
นี้ ยืนสองคนชิดสองคน นะ เออโอเค แล้วเราเคยจะพูดเอาเล่าลูกเราเคย
นี่ซ้ำก็แล้วนะ เพราะว่านี่ก้อนที่นี่จะมานี่เอารถไปลงอยู่ไว้ประมาณ10 รถบอกเขาก็เลย
เออ
แล้วก็ซิมาแลนให้ป้าแต่ว่าป้ามากเลยกับลูกเพราะว่านี่บ่มั่นใจ
อืมเรา
ไปเลาะมึงอยู่เราว่ามองงานมองงานมองงานสามมองไปเบิ่งแล้ว
จบ
ไปเบิ่งมาบ่
แต่ว่าเราจะมาตอนบ่าย
เดี๋ยวต้องวัดก่อนนะมันเท่ากันไหมไหนไม้วัดสายวัด ต้องวัดว่าเส้นสองเส้นนี้เท่ากันไหม
ทีนี้วันที่7 หากล้วยมาให้สัก3 หวีนะกล้วยสุก
ถ้ามันไม่เท่าก็แปลว่าเซ็นเซอร์เราเสีย
วันที่7
เราไปตอง
ได้
ไหน
ไปจองได้พอได้นะของนิดเนาะ
เออ
ผ่านไปอ่ะอยู่ตรงนั้นไง
มาดึงสายวัดทีนี้
หนูให้ตลอดเลยถ้าป้าให้บ้านบ้านกล้วยนี่แหละตรง
เดี๋ยวดูกล้องก่อน มันเห็นอยู่แล้ว
คอกฟางอ่ะของนิดหมดเลยนะ
เราที่ว่าเลยเลย
สบายมันอยากแห้งๆแต่ว่ามันได้อยู่ ถ้าอยากได้ไปเอาเลยอนุญาต
เจ้าขี่รถไปเอา
ตอนนั้นไปเอาได้เอา กล้วยมันสุกแล้วก็เลยให้นกไป ว่าจะไปเอานกมันเยอะมากเลย
จะ
อืม
มันก็เอาไปให้ลูกมันด้วย
มาห่อ จะมาห่อข้าวต้มให้แม่น้อย ยายมงสง
จับไว้ก่อน
จะรีบห่อให้มันห่อก่อน
400ตรงนี้เดินมา
ที่ว่า จะถึงวันที่ 10อ่ะเรา
เร็ว
ป้าไทยบ้านจะห่อแบบที่ห่อให้พวกนี้ทานน่ะเหรอมันอร่อยนะ
ห่อแล้วก็มันนึ่ง อร่อยไหมที่ห่อให้ไปกินเนี่ยมีทุกคนว่า
อร่อย มันเป็นแบบ
เหนียว
มันไม่เหมือนของใครไง
เออเหนียวแน่น นึบ
อร่อยแม่บ้านยังบอกว่าอร่อยเลย ตอนนั้นเอาไปให้แล้วพวกนี้กินไป แล้วก็ไปทำบุญที่โซ่พิสัยมั้งตอนนั้น
เออ เออ
อร่อยมากยังไม่ได้ทานข้าวเช้าก็
400บวกกับ 196เป็น596จับ
ก็เอาไปไว้ที่ธนาเฮือนป้าคำใสอะไรเยอะแยะนี่เราหนูทางเยอะ
ไปนู่นทีนี้ ค่ะ เริ่มจากนู่น
จ้า
596 เซนติเมตร
ป้ามาก
ใหญ่
ไปในน้ำเขากัน
596เซนติเมตร
ดอกไม้งามเยอะเนาะ
ดูเดี๋ยวยาก
จ้าดี
นั่นแหละ ที่เป็นยอดไม้ยอดไม้ไม่ใช่ยอดไม้
อืม ทำไมมันเป็นอะไร
ไม่รู้มันเป็น
400ตรงนี้ดูเบอร์มา
จ้า จ้า จ้านู่น นู่น นอน
โอ้
อะไร เป๊ะเหรอ อ้าว โอเคแล้ว
ดูดิ596เซนติเมตรเท่ากันเป๊ะทั้งสองด้าน
596
ก็เอาอย่างนั้นแรงงั้นน่ะ
ทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ไม่ต้องใช้เลเซอร์ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เลเซอร์ใช่ไหมใช่
ตลับเมตรไม่ต้องใช้เลยสายตาค่อยเนี่ยโอ
สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้า
ไม่ได้ท่วมเหมือน้หาดใหญ่
ยไม่ธรรมดา
สู่ช่องย่าที่กกอกนะคะมาค่ะเรามาร่วมช่วยกัน
นะเสือ ไม่ได้ท่วมเหมือนหาดใหญ่
ร่วมด้วยช่วยกันที่ลานปู ตอนนี้วิศวกะนะคะก็ออกไปก่อนแล้วนะคะ สามวิศวะนะคะอันนี้ก็จบก็ตามเฉยๆนะคะ
เราบอก โอ้ยอยู่บ้านจัดสรรมันท่วมเต็มหมดเลย
ไม่ว่าค่อยเพื่อนค่อยอยู่นะ
เขาให้ทำอะไรก็ทำนะ
ไปแล้ว
ไม่เคยนะ
คะ ให้ทำอะไรหัวหน้า
นี่มันอยู่มหาลัย
ดูวิศวะนะคะวิศวะเราก็ถือกระดาษด้วย
เขานี่แบบเปียกแผ่เลยถ้าเป็นบ้านเรา
เป๊ะเลยตอนนี้
นะคะ
center ได้แล้ว
เอาเนี่ยมัน
ความสูงเป๊ะ ฝั่งละ596 เซนติเมตร
ไปเอาอันนั้นมาไป
ขยับไม่ได้แล้วนะ
เอาอันนั้นมาไปเอาไม้มา
ห้ามมีการขยับเสาแล้ว
ว่ามันบริอันนี้ได้นี่สมมติว่า
ก็มันเท่ากันเป๊ะแล้ว
โอเค
มันจะเป็นในรูปแบบนี้
ที่เหลือต่อไปก็ จะต้องท่อมาตัดนี่ตั้งแต่ความสูงอันนี้เบอร์ 1ไล่ไปจนถึงเบอร์5
นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเบอร์5นะมันเยอะอยู่
อันนี้ทำในรูปแบบใช่ไหม
ฮะ
ทำว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมต้องติดกันแบบนี้
ใช่มันต้องติดกัน แต่ละเบอร์นะน่าจะใช้ประมาณสักอันละ90 9ไม่ใช่99ท่อพูดผิด9ท่อถ้าสมมติใช้ท่อเบอร์5เรียงกัน9ท่อใช่ไหม
จับไหม
แต่เบอร์ 1พูดผิดเบอร์1เรียงมา9ท่อต่อไปก็ เบอร์2ก็ยังไม่ได้นะต้องแบบประมาณสักให้มันต่ำลงมา อันนี้มัน100 เซนใช่ไหม
อันนั้นเท่าเด้
ก็ต้องมาเป็นแบบประมาณสัก 95 เซน
เพราะ อันนี้ว่าเหตุว่าสมมติ
คือไม่ใช่เราจะลดลงทีเดียวไม่ได้นะ
เบอร์ 5
มันต้องค่อยๆลดทีละนิดทีละนิด จาก100 เซน
หัวใจมันพูดได้แต่มันทำไม่ได้
จาก 100 เซนก็ต้องเป็น
เอามาหน่อยก็ได้บ้าง
95แล้วถึงจะเป็น90อะไรเงี้ย
เนี่ยมัน
คือมันจะลดฮุบภาพไม่ได้ ถ้าลดฮุบภาพปุ๊บ มันจะเตี้ยก่อนที่จะถึงตรงโน้นไง
ค่อยว้าวนะเอาท้อมาตัดอยู่นี่เลยแล้วก็ไปเรื่อยๆ
เชิญเลยครับผมคุณ
นี่
เพราะว่ามันจะไปตัดที่ร่มแล้วเอามามันก็จะรู้ดี
ค่ะ มาพี่
ตัดตรงร่มตรงนี้ก็ได้จะมานั่งตัดกลางแจ้งทำไมพงสุดา
มานี่
เดี๋ยวดูความสูงก่อน
นี่
วัดก่อน
ระดับนี้
70เนี่ย
ไป70วิ่งไปคนนึงตัด
70
70คนนึงตอกวิ่งไปตัดวิ่งไปตัดวิ่งไปตัดอยู่
เนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็น 70อยู่เนี่ยเห็นไหม
เออก็ใช้บอกมากเอาแค่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็ตัดไปแต่ใช้ตัดก็ตัด
รับรอง
เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็น70 70ค่อนข้างเยอะเลย
ใช้ตัดก็ตัดให้อัน ต่อก็ต่อ
เนี่ยตรงนี้75จาก 75 ปุ๊บคือมันจะค่อยๆไล่ความสูง
จดก่อนไหม
แล้วเอาว่าหยัง
แล้ว
อ๋อ
ไปเฮ็ดสมมุติให้เบิ่ง
มันจะเปลี่ยน slope ทันทีไม่ได้
เอาออกไปแล้วเนาะ
เฮ็ ดสมมุติตอก
เอาออกไปแล้วมันไม่ได้ใช้
มันจะเปลี่ยนตำแหน่งความสูง
ล
แล้ว
ไม่ได้นี่ 80เนี่ยเห็นไหม
องตอกเบิ่งดู
ตรงนี้80
ตอกจากคู่สอง
เอามาเจาะเบิ้งที่เราความสีเขาเด้
ตรงนี้ 85 ตรงนี้ 90 95 เนี่ย
โพมุมโพ
เขาเก็บไว้ที่เราความสี
มันต้องค่อยๆไล่ให้ทีละ5
อยู่มุมพุดนะ
เซนเนี่ย
เออ
ถ้าเราลดจาก
เอาลอง ที่เรามีข้อ
100มา 90 60 80เลยมันไม่ได้
อืม
มันขยับได้ทีละ5 เซน
พี่เสือลองทำที่เรามีว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้ระดับนี้หรอก ดูระดับ5มันยังไม่ได้เลย แต่ขนาดอันนี้
เอา ประเด็นคือตอนนี้เรามีแต่ละเบอร์ไม่เท่าไหร่ไงมันต้องตัดก่อน มันต้องเริ่มที่นั่งตัดก่อน ถ้าเราไม่มีท่อเราก็ทำอะไรไม่ได้ต้องตัดท่อก่อน
พ่อเขาได้
ก็ตัด 3 คนแล้วก็เอามาปัก2คนมี5 คนใช่ไหมล่ะ
เห็นอันเดียว เออเห็นอันเดียวดูซิมัน
เราต้องวัดก่อนดิ
ฮะ เอาเฮ้ย เอาเบิ่งดูมีค้อนตัวนึงไปโลด
วัดก่อนไหมเสือ วัดแล้วไปตัด
ได้
ต้องเอาท่อมาวัดตรงนี้เลยดิ
นี่ไงมาตองคุณทำในร่มกันนะ จะไปทำกลางแจ้งทำไมเรามี ตัวเลขอยู่ในหัวเราแล้ว
หันมาให้หน่อย แล้วหันมาทางนี้มาหัน สมมติ
ไม่ได้ ไม่ได้
ได้แค่สองท่อน
ไม่
มันต้องเป็นประมาณ50กับ55
ถามว่ามันจะขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหม
จะ 50ยาว
มันจะขึ้นไปในรูปแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวทางที่ดีนะ
ป้าบอก
มันต้องประมาณ 50 กับ
เราหาดินทรายมาโรยแล้วก็ตั้งชุด
จาก50ปุ๊บเราจะขึ้นไป60เลยไม่ได้มันต้องค่อยๆไปทีละ step เราจะค่อยๆเพิ่มทีละ5 เซนเพื่อให้ง่ายต่อการตัด
อันนี้สมมตินะสมมติ
ต่อไปก็อาจจะเป็น55ให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ลองยกไปก่อนผู้ลองยกไปอีก5 เซน ลองยกท่อนขาว
เอาเพื่อเลยว่าจะมาเอาใช่มาที่ลูก
ค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดอย่างนั้นแหละ ได้อย่างนี้ ทีละ5 เซนค่อยๆขึ้น
ไม่ มันก็เป็นกับ เอ็มเป็นกับ
ความยาวของ จับไม้วัดมาต่อ ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้นะ จับ 410 810 เซน 810 เซน 8.10
เดี๋ยวให้เขาตัด
ตัดเลย มันไม่ต้องตัดเลยนะ ซื้อมาเพื่อตัด
ตัดให้ขาดเลย เช็บเช็บเช็บ
มันก็ซื้อมาเพื่อตัดอยู่แล้ว ความสูง
เอาผลมือ แล้วก็เอาชุดนี้เสื้อพวกก้อน เอาชุดนี้ก่อน แกะออกเลย
ไม่ต้องแกะ
แกะ
ไม่ต้องแกะ เพราะถ้าเอามือตัด
ตรงไหน
เป็น
เอา
ยัง
เอาพอ ก็คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างคิดว่าอันนี้ระดับ 5 ไม่ได้
เอาใหม่
ไม่ได้
เริ่มใหม่
จะคายแล้วก็คาย
ก็ประมาณนี้
แล้วก็ท่อต้องใช้เยอะด้วย ต้องใช้ท่อเยอะ
ท่อเยอะ
คลิปนี้ก็
คลิปประมาณนี้
คร่าวๆนะคะ
ขอบคุณสำหรับ
จะชมคลิป
กำลังใจนะครับ อย่าลืม
ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ